สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญยิปซี Channel ค่ะ เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำนายดวงชะตาด้วยศาสตร์ไพ่และศาสตร์ยิปซีนะคะ ก็วันนี้หมอขวัญนะคะจะมาอ่านดวงชะตาให้แก่ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ค่ะ เราจะได้รู้กันว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้างดวงชะตาเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ไพ่อันแรกเลยนะคะ ก็มีลักษณะของการได้เผชิญหน้ากับคนรักเก่า ซึ่งเคย เอ่อ มีสถานะผูกมัดกันมาก่อน แต่ได้เลิกรากันไปแล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ยังสะสางกันไม่เสร็จไม่สิ้นนะคะ ครั้งนี้จะได้เผชิญหน้ากันอีกครั้ง แต่สถานการณ์ก็ไม่ได้แย่หรือไม่ได้เลวร้ายมากมายนะคะ ในด้านของการงานจะเด่นในจุดที่เรียกว่าถึงช่วงที่ได้รับการยอมรับจากบริวารทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานนะคะ เอ่อ สิ่งที่เห็นนี้นอกจากเรื่องดังกล่าวไปแล้วก็จะมีเรื่องลาภนะคะ ลาภก้อนใหม่ เอ่อ เป็นก้อนใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นลาภที่อาจจะส่งผลให้เกิดศัตรูนะคะ ด้านการงานก็ค่อนข้างเด่นนะคะ เจ้านายให้ความเอ็นดูมากเป็นพิเศษ ตรงนี้ก็อาจทำให้เกิดศัตรูได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ ความมุ่งมั่นของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ คืออยากมีอนาคตที่ดี อยากสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและต้องทำอะไรต่อไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็มาเช็คดวงชะตาด้านการงานให้กับชาวราศีสิงห์กันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีการถูกเปรียบเทียบ แต่ข้อดีคือการเปรียบเทียบนี้เป็นไปเพื่อการผลักดันให้งานเดินได้ดี ให้เราได้ เอ่อ ดึงศักยภาพของเราออกมา ได้มากที่สุดในด้านของการงานนะคะ ถ้าค้าขายก็เรียกว่าเจอคู่แข่งอยู่ตรงหน้าที่ดูจะมีภาษีมากกว่าเรานะคะ แต่อย่างไรก็ดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นี่ก็สามารถที่จะ แสดงความสามารถของตัวเอง แล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของการค้าก็สามารถทำให้มียอดขายมีคนสนใจมากขึ้น แล้วก็ เอ่อ ได้รับผลประโยชน์ทะลุเป้าที่วางเอาไว้ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ดวงการงานก็ค่อนข้างดีพอสมควรเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาต่อกันในเรื่องของดวงการเงินบ้างนะคะ ในดวงการเงินของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ เงินมาจากงาน เงินมาจากการลงทุนใหม่ๆนะคะ การลงทุนค้าขายมีกำไรดี ตัวเลข เม็ดเงินกระแสเงินเข้ามานะคะ โชคลาภก็มีนะคะ เงินเก็บจะให้ดอกผล การลงทุนก็จะให้ดอกผลที่ดีนะคะ เก็บเงินลูกหนี้จะได้ครบนะคะ การเจรจา การทำสัญญา การทำข้อตกลงที่ใดๆที่เกี่ยวกับการเงิน จะราบรื่นด้วยดี มีความละเอียดรอบคอบนะคะ ได้ผลที่ น่าพอใจในด้านของการเงิน โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาดูดวงความรักกันบ้างนะคะ ว่าชาว ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยจะเจอความรักแบบไหนนะคะ เริ่มต้นมาเลยตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ คนที่เคยเป็นขวากหนาม หนามยอกอก <laughs> หรือคนที่วุ่นวายเข้ามารบเร้าทำให้เรารำคาญจะหายไปจะห่างไปนะคะ ผู้ใหญ่เป็นใจ สนับสนุน และ ผลักดันเรื่องความรักของเรา เหมือนผู้ใหญ่จากที่เคยไม่เห็นด้วยก็จะกลับมาเอ็นดูนะคะ แต่ถ้าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์มีเด็กเข้ามายุ่งเกี่ยว หรือคนอายุน้อยเข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์เนี่ย ให้ระวังกลายเป็นรักสามเศร้านะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยเรื่องของการสู่ขอและการมั่นนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปของหมอขวัญค่ะ